ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าไพ่กุญแจสำรับนี้นะคะ จะบอกอะไรกับคุณบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณใบแรกออกมาเป็น1ถ้วยนะ 3ไม้นะคะ 6ถ้วย 5ไม้ The Tower และ 7ถ้วยนะคะ ใต้สำรับเป็น1ดาบ จากพลังงานที่ออกมานะคะ ธาตุที่เด่นนะคะ ก็จะเป็นธาตุน้ำ รองลงมาก็เป็นธาตุไฟนะคะ แล้วก็ธาตุลม คนเกิดวันอังคาร ไม่มีราศีที่เจาะจงนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดตอนท้ายคลิปนะคะ ถ้าดูจากพลังงานของคุณเนี่ย ดูเหมือนกับว่ามันมีเรื่องราวการตัดสินใจนะคะ ที่ตัวของคุณเองนะคะ ตัดสินใจปล่อยโอกาสบางอย่างไป คือตัวของคุณน่ะ ในณขณะที่คุณตัดสินใจอะค่ะ คุณแค่รู้สึกว่าไม่พร้อมนะคะ ไม่พร้อม ยังไม่อยากที่จะทำ คุณก็ตัดสินใจปล่อยโอกาสนั้นไป เพราะว่าในจังหวะนั้นนะคะ ก็มีโอกาสอื่นๆนะ เข้ามาหาคุณด้วย คุณก็เลยรู้สึกว่าโอกาสอื่นนะคะ มันน่าจะเหมาะกับคุณมากกว่า คุณก็ตัดสินใจนะคะ โดยที่ยังไม่ได้พิจารณาให้ละเอียดรอบคอบ คุณยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลย คุณยังไม่ได้ดูอะไรเลยค่ะ แต่แค่คุณใช้ความรู้สึกว่าคุณไม่อยากได้ คุณไม่อยากเอา คุณก็เลยปล่อยไป เพราะว่ามันมีไพ่ของความเสียดายเกิดขึ้นนะคะ เสียดายจากการตัดสินใจในครั้งนั้น เสียดายกับการปล่อยโอกาสไปในวันนั้น ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก ได้หมดทุกเรื่องเลย เพราะตอนนี้นะคะ6ถ้วยเนี่ยค่ะ มันชัดเจนว่าคุณยังระลึกนึกถึง วันเก่าๆที่คุณนะคะ ได้ตัดสินใจไปโดยที่ไม่ได้พิจารณา นะคะ คุณรู้สึกว่าไม่น่าตัดสินใจแบบนั้นเลย ไม่น่าพูดแบบนั้นเลย ไม่น่าทำแบบนั้นเลย มันเป็นความเสียดายนะคะ ที่ยังปรากฏอยู่ในใจของคุณ สถานการณ์ในชีวิตของคุณในตอนนี้ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่ตัวของคุณเองกำลังรอคอยโอกาสนะคะ กำลังรอคอยโอกาส รอคอยข่าวคราวจากทางไกลเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินความรักนะคะ พอไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยค่ะ ก็ดูเหมือนมีโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณในช่วง 1-3 สัปดาห์ หรือ 1-3 เดือนที่ผ่านมา ก็เรียกว่ามีนะคะ บางอย่างแหละเกิดขึ้นซึ่งเป็นสิ่งใหม่ๆ แต่ตอนนี้คุณแค่ยังไม่มั่นใจว่านะคะ คุณจะไปต่อกับสิ่งนั้นดีไหม เพราะก่อนหน้านี้อย่างที่บีพูดไปว่าตัวของคุณน่ะตัดสินใจอะไรโดยการใช้อารมณ์ ครั้งนี้คุณก็ไม่อยากที่จะพลาดแบบนั้น มันก็เลยกลายเป็นพลังงานที่ตัวของคุณน่ะรอดูสถานการณ์ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ ทุกอย่างก็เลยช้าแหละในชีวิตของคุณน่ะนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะ เรามาดูซิว่าไพ่นะคะ จะบอกอะไรกับคุณบ้าง ยุ่งเหยิง ความประทับใจ ดวงตะวัน นอกโลก เดี๋ยวบีจะเปิด 10 ใบนะ เราก็จะอ่านให้ฟังนะคะ ทิ้ง ห้าม บันทึก ตราเกียรติยศ ไหลออก โอเค ประกาศ ใต้สำรับเป็นมิตรภาพนะคะ จากสิ่งที่ไพ่นะคะ อยากจะบอกกับคุณเนี่ย ก็ ความคิดของคุณในตอนเนี้ยค่ะ ค่อนข้างยุ่งเหยิงวุ่นวายมากๆนะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่าบางครั้งบางสิ่งบางอย่างถ้าเรารู้สึกว่ามันรกมากเกินไป ตัดมันทิ้งไปบ้างก็ดีนะคะ อะไรที่เรามีความรู้สึกว่า มันไม่เป็นประโยชน์จริงๆก็ปล่อยมันไปบ้างก็ได้นะคะ หลายๆอย่างในชีวิตของคุณนะคะซึ่งมันมีโอกาสอยู่แล้วในวันข้างหน้า มันจะมีดวงอาทิตย์ดวงใหม่นะคะสาดส่องแสงแห่งความหวังนะคะความอบอุ่น ซึ่งจะมาพร้อมกับชื่อเสียงเกียรติยศของคุณหรือ ความรักที่มันจะมีความมั่นคงแล้วก็อบอุ่นมากขึ้นในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะไพ่ก็บอกว่า ในณเวลานี้นะคะปล่อยละวางบางอย่างไปนะที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เป็นข้อห้ามของตัวเองสิ่งนั้นก็ห้ามสิ่งนี้ก็ห้ามอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็เสี่ยงเกินไปอันนั้นก็ไม่ควร คือเหมือนตัวของคุณนะคะค่อนข้างที่จะวางกรอบให้กับตัวเองอะพอสมควรแหละหลังจากที่คุณตัดสินใจอะไรไปโดยการใช้อารมณ์ในวันนั้น นะคะอย่างที่บีพูดไปในพลังงานของคุณน่ะคุณรู้สึกว่าวันนั้นน่ะไม่น่าพูดแบบนั้นเลยไม่น่าตัดสินใจแบบนั้นเลยไม่น่าปล่อยไปเลยไม่น่าทิ้งไปเลยมีความรู้สึกเสียดาย หลังจากที่ผ่านสถานการณ์แบบนั้นมาคุณก็วางกรอบ นะคะ ห้ามหลายๆอย่างให้กับตัวเอง จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตอะนะคะคุณไม่มีความสุขเลยคุณอยู่ในกรอบตลอดนะคะไพ่จึงออกมาเนี่ยเป็นไพ่ของแบบ อวกาศใช่ไหมคะนอกโลกใช่ไหมอ่ะมันก็เหมือนกับว่าให้คุณนะคะออกมาจากกรอบเดิมๆของคุณนะคะแล้วคุณจะค้นพบสิ่งดีๆนะคะที่มันจะเข้ามาในอนาคตของคุณแน่นอน บางเรื่องนะคะคุณก็ไม่ควรที่จะเก็บมันเอาไว้ในใจ บางเรื่องนะคะคุณก็ ไม่ควรนะคะที่จะนำมันมาแล้วทำให้ตัวเองอะค่ะรู้สึกถึงความอึดอัดในใจอีก ปล่อยมันไปนะคะปล่อยให้มันไหลออกไปจากสมองของคุณหรือจากความคิดของคุณ เพราะก่อนหน้านี้นะตัวของคุณเองอะค่ะเปรียบเสมือนกับ คนที่เก็บทุกอย่างเอาไว้นะคะเยอะมาก แล้วคุณก็ไม่คิดที่จะปล่อยอะไรออกไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะให้คุณเก็บเฉพาะความสุข สิ่งที่คุณประทับใจเรื่องราวดีๆค่ะที่เกิดขึ้นนะคะให้คุณเก็บสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะเอาไว้ในใจนะคะ แต่อะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วจริงๆก็ปล่อยมันไป นี่คือสิ่งที่ไพ่นะคะต้องการที่จะบอกกับคุณแต่บีบอกได้เลยว่าถ้าชีวิตของคุณยุ่งเหยิงเหมือนกับที่ไพ่บอกคุณต้องรู้จักปฏิเสธแล้วก็ทิ้งสิ่งไม่ดีเหล่านั้นไปนะ เพราะตัวของคุณนะคะในสิ่งที่คุณรอคุณจะได้รับนะคะคำประกาศคำตัดสินข่าวดีจากสิ่งที่คุณรอแน่นอน แต่บางครั้งบางเรื่องอะค่ะ ก็จำเป็นต้องรอตามเวลาเนาะ มาดูพี่นางฟ้านะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อและความศรัทธานะ ว่าทุกๆอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยค่ะจะดีขึ้น ปรับ จิตใจของตัวเองนะคะ ให้อยู่ในจุดที่สมดุลที่สุดค่ะ หากคุณมีเวลานะคะ แล้วคุณมีคำถามที่คุณหาคำตอบไม่ได้ พี่นางฟ้าก็บอกว่าขอให้คุณเนี่ยค่ะ อธิษฐานถามเทวดานางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณนะ แล้วคุณจะได้รับคำตอบที่คุณต้องการนะคะ การให้อภัยนะคะ แล้วก็การลืมบางสิ่งบางอย่างสำคัญและก็จำเป็นมากๆนะคะ ต่อชีวิตของคุณนะ สิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่ความจริงที่เป็นก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณจะต้องมองให้ออก นะ คุณต้องมองให้ออก มองให้รอบๆด้านค่ะ แล้วคุณจะเห็นสิ่งที่มันซ่อนอยู่ ความสุข ความสมบูรณ์นะคะ ความสมหวังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ แต่ทุกอย่างน่ะ มันมีเวลานะคะที่เหมาะสมของมันอยู่นะ แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำนั่นคือการเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีออกไปนะคะ แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนค่ะ มาดูวันเกิดวันที่นะคะ ราศีเพิ่มเติมนะ ราศีพิจิกนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 8 ราศีพฤษภนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 2 ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 6 คนที่เกิดวันที่ 16 ค่ะ และคนที่เกิดวันที่ 14 นะคะ มาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะ 38 41 51 56 และ 23 นะคะ ยังไงคุณก็จะได้เจอสิ่งที่ดีแน่นอนนะคะ ในอนาคตอะ แล้วคุณจะมีคนเข้ามาช่วยด้วย นะ คุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดี คุณจะเจอหุ้นส่วนที่ดีในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนทางด้านธุรกิจ ในอนาคตมันจะลงตัวมากขึ้นแน่นอน แต่ตอนนี้คุณต้องเคลียร์ขยะในความคิด ขยะในใจก่อนนะคะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ